มันบอกเลยนะ
อืม ไหนเข้าไปดูดิ
ไหนขอลิงก์อันนี้
ลิงก์อ่ะ เห็นอยู่นะ
โอ้ยชัดแจ๋ว โอ้ยพันอ่ะ
อันนี้มัน1080
1080p
เอาไงอะเอามันเล็กกว่านี้ไหมมันกระตุกปะวะ
พัน เอ้ยนี่แหละ มันปรับได้
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะช้า
มันปรับได้หมดเลยอีฟอันเนี้ย
อ๋อโอเคสวัสดีค่ะ
ก็เอาลิงก์เมื่อกี้ไปแปะ
พัน โคตรโหดอ่ะ 1080p
เอาไปแปะ เอาไปแปะดิ
เฮ้ย ไปแปะในกลุ่มเลยให้เขาดูให้ชาวบ้านมันเข้ามาดู
โอ้ยแปะในกลุ่มเลยเหรอ
ในกลุ่มไงให้ชาวบ้านเข้ามาดูว่าวันนี้แล้วเราก็เช็คเรื่องยอดวิวไง
อาย เยโด
ว่าเอ้ยมีคนเข้ามาแอบดู
มีคนเข้ามาแอบดู
คนว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแม่งหมุนแล้ว
ตอนนี้มี 2
ดีค่ะต้องเป็นแบบเพื่อนเดียวเราเองแน่ๆที่มาแอบดูใช่ไหม
ก็มีโดมแล้วมีผมใช่ไหมแค่นี้
เออเออสองคน
แค่นี้จบ
บาย
แต่ผมปิดแล้ว
เอาไปโพสต์เอาไปโพสต์เร็ว
สรุปว่าผมไม่ได้ร้านนะ
เฮ้ยอีฟ stream เหรอ
อีฟเหรอ
พี่ stream เหรอ
พี่ stream
สงสัยเป็นหนุ่ยร้านไปอ่ะ
ลงสามคนเองเหรอ
แปะจาก ไม่ของหน่วยก็ยังไม่ขึ้น
ลงด้วยดิ
นั่นก็เป็นอีฟละ
ลงด้วยดิ
อันนี้เป็นร้านบอสอ่ะยังไม่ได้ quest เลย
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้แบบตั้งใจตีบอสเกินไป แล้วก็เรื่อง stream อีกก็เลยแบบลืมไปเลย
ตั้งใจไหมเนี่ย
ต่อไปจะไม่ตั้งใจแล้ว
ไหนไปดิไปดิ จะดูว่ามันมีหมุนมีกระตุกไหม60 fps นี่มันลื่นไหลดีจริงๆ
เออลื่นแล้วลื่นแล้ว
ต้องรอดูตอนเข้าไปดันว่ายังไง แต่ตอนนี้ตั้งไว้ตั้งดูอยู่ที่ 720p ก่อนนะ ถ้าไปหมุนเดี๋ยวจะไป 1060
นุ้ย
เฮ้ยนุ้ย
เสียงเป็นไงเสียงเป็นไง
เสียงไม่เปิดถ้าเปิดเสียงเสียงมันซ้อนกับอีฟไง
พอดี ก็ปิดเสียง TS ไปก่อนแล้วก็ไปนั่งฟังเสียงก่อน
ให้อีฟนับ 1 ถึง
อะไรล่ะ
5เดี๋ยวจะได้รู้ว่าดีเลยกี่วิ
นับตอนนี้เลยอ่ะ
ถ้าใน YouTube ขึ้นเลขอะไรเดี๋ยวอีฟนับถึงเลขอะไรก็จะได้รู้
ไม่น่านานหรอกมั้งใช่ไหม เฮ้ยทำไมจอไกล เอายัง
เออ stream ก็นำเลย
เย้ด้วยคน stream ให้คน stream ที่อะไรนะ damage โดนลด
เฮ้ยไม่กี่วิเอง5 วิเองอีฟไม่ถึง5 วิด้วย
โอ้
นี่ตอนนี้อีฟกำลังบินอยู่
ใช่ อะเฮือโดนยิง โดนยิง นัวและเป็นไง เอาเรื่องเสียงก่อนดีกว่าว่าเป็นไง
เสียงก็โอเคนะ
เสียงเกมเสียงอีฟเสียงคนใน TS
เสียงคอนเทนเอส ชัดมากเลย
เนาะ
ผมชัดมากเลยเมื่อกี้
<laughs>
แต่ภาพอะภาพพอแบบช่วงจังหวะ แบบ บินบินหรือว่า ภาพมันเคลื่อนที่ไวๆอะภาพมันจะแตก
ใช่แล้ว แต่ของผม delay ประมาณ3-4 วิอะเมื่อกี้
แล้วทำ
พอมันเป็นอย่างนั้นนะครับ delay แล้วมันไม่เรียวอะ
ไงให้ภาพไม่
มันอย่างนี้แหละ
ธรรมดา
ธรรมดา
เรียกว่า ตอนนัวๆภาพแบบนัวๆมากๆเงี้ยเหมือนมันส่งมาไม่ทัน แต่มันไม่นี่นะ มันไม่กระตุกไม่โหลดเลยนะคืออีฟก็คือตีปกติอะแต่ว่ากราฟิกมันเป็นแบบเหมือน ต่ำกว่าหนึ่งอะ
ควรปรับกราฟิกไหม
ไม่ต้องหรอกมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วถึงปรับกราฟิกให้มันดีขึ้นมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เอาล่ะ
เออเหมือนมันส่งมาไม่ทันเฉย
1080ก็เต็มที่แล้ว
เดี๋ยวจะลองเป็น 1080แล้วนะ
ยกเว้น ไม่ยกเว้นเราจะไปส่ง stream แบบ 2K จอเรา 2K
จอ 2K
อ่า
จอเรา
นี้ จอ
กากา
อีเท่าไหร่
จออีฟกากา
นั่นก็คือขนาดเท่าไหร่
เดี๋ยว เดี๋ยวพอตอนอัพโหลดมันก็ชัดเองอะลุงโจมันถอดรหัสไม่ทัน
จอ 1,900
เออก็นั่นแหละได้เต็มที่ 1K นี่แหละ นี่คือชัดสุดแล้ว1080
stream เป็นงี้แหละ พอไปอัพมันก็ชัดเองแหละ
ของคนอื่นก็เหมือนกันนะพวกที่ว่า stream แบบ stream สด stream สดมันก็เป็นอย่างนี้นะ แบบพอช่วงจังหวะเคลื่อนที่ไวๆอ่ะ
อืม
มันส่งไม่ทันแต่พอแบบ stream เสร็จไปแล้วอ่ะ
มันส่งอะมันส่งทันเว้ยแต่มันเข้ารหัสไม่ทัน
อืม
เออนั่นแหละ
มันก็ YouTube มันก็เอาไปถอดอีกทีนึงอะ
ภาพมันประมวลผลไม่ทันนะ ภาพมันก็เลยแตก
อ๋อ ถ้าเป็นภาพเก่าคือมันจะชัดใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ถ้าเป็นแบบดูย้อนหลังมันจะชัดใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวอยู่ร้อนอย่างก็ชัดเองอะถ้าอีฟตั้งไงมันก็ชัดเท่านั้นอะ
ๆเออ
อืม
เพราะเหมือนมันทำสองอย่างอ่ะมันทำหน้าที่สองอย่างเลยอ่ะภายในทีเดียวก็คือแบบเหมือนอัดไปด้วยแล้วก็ถ่ายทอดสดไปด้วยเงี้ย
ใช่ใช่
มันก็เลยช้าไม่ค่อยทัน เกมกราฟิก มันสูงไง ไม่กระตุกเลยว่ะ เนียนกริบ
เย่
แค่ว่ามันแค่เป็นเหลี่ยมๆบ้าง บางช่วงนั้น
ตอบแชทด้วยดิ มีคนแชทไปอ่ะ
หืม
stream อ่ะ
มีจอเดียวไม่ได้มีสองจอ
ถ้าอีฟไม่หมุนจอมากๆนะมันก็ชัดนะตีบอสเนี่ยตอนนี้ตีอีผู้หญิงอยู่เนี่ย มันชัดเลยนะ
โอ้
แต่ถ้าแบบ
โคตรไว
ว่าย้ายหมุนจอไวๆอ่ะ พวกฉากหลังอ่ะมันจะไม่ชัดเลยอ่ะมันจะเป็นเหลี่ยมๆเลย
บาย
เฮ้ยเป็นอย่างนี้แหละ ตัวอีฟอ่ะตัวอีฟอ่ะชัดปกติแต่ไอตัวฉากหลังมันจะเหลี่ยม
เราควรจะเอามือถือมาเปิด <laughs> ใครคอมเมนต์เรา พี่ก๊อต
ๆขนาดนั้นเลยแหละไม่ต้องมั้ง
พี่ก๊อตคอมเมนต์ไหมอ้าวก็พี่ก๊อตเป็นคนทัก
ทำไมรู้อ่ะ ทำไมรู้
ไอพวกนั้นมันใช้จอหลายจอมั้งไอพวกที่ว่า
นอกจากพี่ก๊อตอะไม่น่าจะมีคนอื่น
stream เป็นอาชีพอะ
ใช้สองจอ
ใช่ใช่
จอ stream ก็เป็นจอแบบอีกจอหนึ่ง
หลายจอไม่หลายจอมันก็เป็นแบบ
ไม่ก็
Windows อ่ะ Windows Mode อ่ะ
ไม่นะผมก็ใช้สองจอมันก็ไม่จำเป็นต้อง จอหนึ่งเต็มจอจอมันก็ปกติ
ใช่
นั่นแหละ
โอ้ย
ตอนนี้ใช้ skill ในห้องอาหารนี่คือแบบมองพี่โจไม่เห็นนะเหมือนเป็นลูกไฟวิ่งวนๆเฉยๆมองไม่เห็นเลย เห็นแต่ดาบไฟวิ่งหมุนๆหมุนๆอยู่
เลย ปิดคน
ปิดทำไมนะ อีฟลองพูดดิ
พูดว่า
เฮ้ย เวลาเขา stream live stream กันเขาต้องไม่ใช่พูดไหมอ่ะ
ก็จริงๆมันก็พูดได้แหละหมายถึงคนไลฟ์เขาพูดไงนี่ก็ test ไงอีฟมันจะ
ไม่ คนที่เขาจะมาถามว่า
test เสียง
ไม่คนที่เขาเข้ามาถามว่าเฮ้ย อะไรนะเดี๋ยวทางชื่อพี่ที
อ๋อ ค้างเลขบัตรประชาชนพี่ทีทุย
อะไรอย่างเงี้ยเออ ต้องเป็นอย่างนี้ดิ
เอาล่ะ นี่ไงมีคนในมีแต่คนในกิลด์เรานั่งดูอ่ะ
ค้างชื่อโดมที่
ให้ค้างชื่อนี้ไม่โอเค
อันนี้ลงไปทำอะไรกันนะครับ
ทำ
ลาดบอส
ใช่
ใช่ทำกิจกรรม
อ๋อโอเค
เมื่อกี้ก็ลงนะแต่ว่า มัวแต่ตั้งใจเกินไปลืม
ใส่เต็มแม็กเลยใช่ไหม
เอ้า
อ่ะรอบนี้ไม่มีดอกล่ะ
ไม่มีดอกดอกวิ่งไปแล้ว ไม่รอเลย ดอกวิ่งไปก่อนเลย
ดอกไปแล้วตีมอนดอกหายเด้
<laughs> ก็รู้สึกว่าไหนๆมันก็ต้องเคลียร์ไงก็ เคลียร์ไปเลยอะไรอย่างนี้
โอ้ยเสียงอีฟอย่างเบาเลยอีฟ ในไลฟ์นี่เสียงอีฟโคตรเบาอ่ะ เออเบามากเลย
โคตรจะเบาเลยอะ
เสียง เสียงหนุ่ยแบบ เสียงหนุ่ยชัดมากอ่ะบอกเลย
เดี๋ยวปรับเสียงไมค์
간이 경매가 시작되었습니다. 경매를 양보하였습니다. 다음 경매가 시작됩니다.
ดังยัง ทำไมเสียงไมค์อีฟไม่ดังวะ เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวดิใจเย็น
ได้ยินไหมคะ
เออ
ไปฟังดิมันดังขึ้นหรือเปล่า
ก็ได้ยินแหละได้ยิน
ไม่ใช่ได้ยินจาก
ชัดกว่าเดิมนิดนึง
TS ดิ
ได้ยินแต่ก็ยังเบาอยู่ดีว่ะอีฟ
มันปรับยังไงอ่ะ จะปรับยังไง Property ปรับไม่เป็น <laughs> ปรับไม่เป็นอ่ะ หรือควรจะเบาเสียงทุกคน
어트랙션 퀘스트가 시작되었습니다.
เอาไม้อมเข้าไปอยู่ในปากอะไป
แต่ปกติเสียงอีฟเสียงไมค์อีฟก็ไม่เบาใช่ไหม
เออ
แต่ทำไมใน stream มันเบา
ไม่รู้ ก็ได้นะก็คงที่นะเท่าๆกับเสียงผมใน PS แล้ว เนี่ยเข้าเท่าเสียงใน stream เนี่ยตอนเนี้ย
หมายถึงก็เบาอยู่
มันก็เบาอยู่แหละเสียงผมก็มันก็เหมือนว่าแบบคงที่อ่ะพอๆกันอ่ะเท่าๆกัน แต่อีพูดเบาอีอาจจะพูดเบาไง พูดปกติอะลองแบบ วีดไว้กระตู้วูดิ เออ
ตอนนี้ยังไม่มีเรื่องวีดวาย รอสัตว์เลี้ยงดอก
สัตว์เลี้ยงอะไรลงมิกูจะมาสัตว์เลี้ยงอะไรอ่ะ
ชิบหายเลย ไอ้ เกลือ ตีไม่ตีแล้วนะตีเลย
แล้วหนูหยุด
เอาแมวมาด้วยดิหยุดอะเอาแมวมาด้วย
พวกยืนบวกเลย
간이 경매가 시작되었습니다.
ส่งน้ำแข็งชักไหม
경매를 양보하였습니다. 낙찰받았습니다. 다음 경매가 시작됩니다. 경매를 양보하였습니다.
หรือต้องไปเซตใหม่ หรือต้องไปเซตเสียง
ได้ใน
เสียงหนุ่ยเบาไปแล้ว
OBS อ่ะ
เสียงหนุ่ยหายไปแล้วเมื่อกี้ น่าจะการพูดอะพอหนุ่ยพูดเบาอะมันก็ไม่ค่อยมันไม่ได้ยินครับ เนี่ยเสียงพี่โจก็เบา แต่นี่ตั้งเสียงไว้สุดเลยนะ
อืม
นี่คือทำให้ดังกว่านี้ไม่ได้แล้วคนดูอ่ะ
ได้เลย
ต้องอยู่ที่
<laughs>
พี่อีตั้งแล้วล่ะ
ตั้งไม่เพล
ช่วยไม่ได้ว่ะ
เปิดลำโพงดัง
เปิด ได้ไหม โดม ลองไปฟังใน stream ดิ
ก็เนี่ยฟังทาง stream อยู่เนี่ย
เป็นไง
เดี๋ยวนะ เออชัดเลย
ชัดเลย
โอ้โคตรดังอ่ะ
เหรอ
เสียงเหมือนเสียงซ้อนเลยหมดว่าอะไรวะอันนี้มัน TS หรือว่าใน stream ก็ได้
เอาใหม่เอาประมาณนี้ประมาณนี้
ผมก็ลองปิดเสียงใน TS เราก็ฟังใน stream ก่อนสิ
ประมาณนี้เป็นไง ยังไงนะ ประมาณนี้เป็นยังไง
ดีเลย
นี่แหละได้แล้วเออมัน delay ไงนี่ก็งงอ่ะถ้าสมมติปิดเสียงใน stream เอ้ยถ้าสมมติปิดเสียงใน TS ก็จะไม่ได้ยินว่าใครพูดอะไรไง
วันนี้ตอนนี้ก็ต้องปิดเสียงใน stream อ่ะ ทุกคนอ่ะแล้วก็คุยกัน TS ปกติ
แล้วเสี ยงคนใน TS เป็นไง
เสียงคน TS ใช่ไหมเดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนะ
โหลโหลโหล
ใครลองพูดดิ
ได้ยินไหม
ได้ยินเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่เสียงใน TS ดิต้องเสียงใน stream ดิ
เข้าไปฟังแล้วเมื่อกี้นี้ ได้ยินเสียงอีพูดยังไงยังไง
อ๋อ ยังไงยังไง ไปเหลือหนุ่ยใช่ไหม
รอด้วยดิลงด้วย
เข้ามาเลย
น่าจะลงไปทำไมลงไปเอาแร่
อ่า แล้วไอ้นี่ทำแล้วเหรอ
ครบหมดแล้วได้แว่น
รอไปปู
ๆได้แล้ว
แล้ว
รอไปปู
เมื่อกี้มันขึ้นละ
ชัดและเสียง
เมื่อกี้ขึ้นแล้วหมายถึงว่ารอบที่แล้วเหรอ
อีฟ เสียงอีฟเสียงพี่คลอส เสียงอีฟเสียงพี่คลอสเสียงหนุ่ยเนี่ยชัดของ
ผมไป refresh ดูมันขึ้นแล้ว
แล้วพี่โจขึ้นไหม
เสียงพี่โจเบาหน่อย
ผมยังไม่ขึ้นนะก็
ใจเย็นนะลุงโจ
ต้องรอสักพักแหละ
ใช่ครับต้องรอฟัง
เมื่อกี้ลุงโจรัดแน่นอน ยังไงก็ขึ้น
แน่นอนเดี๋ยวผมยืนอยู่คนเดียว
งั้นก็ไปปู่ป่ะ
ไปปูดีกว่าปะ
ครับผม
ไปปู่เลยก็ได้
ชวนเลยเฮ้ยสร้างห้องเลย
เฮ้ย ไม่ครบรอบเลยอ่ะ
ก็ไปนับรอบ
โอ้ครบรอบ
พี่โจ
ที่ปู่ก็ได้
เออ พี่โจก็ไปเอาที่ปู่ไง
อืม
ของก็เหมือนกันนั่นแหละ
파티장으로 임명되었습니다.
ไม่ถ้าลุงโจลงครบก็จะหายไปสองรอบ
ตัดคลิปแล้วเริ่ม stream ใหม่ได้ไหม เอาลงปู่ยาวๆ
เอาดิ ลองปิดคลิปไปหรือไม่ก็ stream สดยาวไปเลยก็ได้
จะไปแชร์ในกลุ่มไง
ก็เอาดิก็ปิดไปดิก็ปิดอันนี้ไปแล้วลบทิ้งไปก็ได้ เพราะอันนี้มัน test